สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามา รีวิวร้านสเต็กนะครับ อยู่ที่แม่สายนะครับ เป็นเป็นสาขาแม่สายนะครับ เป็นร้านสเต็กชื่อร้านสเต็กเด็กแนวนะครับ ไม่ได้มีแต่สเต็กอย่างเดียวนะครับ มีพิซซ่าและก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ มีอาหารไทยและอาหารฝรั่งด้วยนะครับ มีพวกสปาเกตตี้นะครับ มีไก่ทอดนะครับ พิซซ่า แล้วก็พวก อาอาหารฝรั่ง ผักขมอบอะไรต่างๆด้วยนะครับ มีอาหารหลากหลายเมนูหลากหลายอย่างมากครับ แล้วก็ราคา ถูกมากนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ อย่างเมนูนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับสเต็กนะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งปลานะครับ มีแซลมอนด้วยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ถ้าเทียบกับ ร้านสเต็กแบบแพงๆนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ อร่อยด้วยนะครับ ร้านเล็กๆนะครับ อยู่ที่ แม่สายนะครับ มาครบมามาที่เดียวจบครบในที่เดียวเลยนะครับ อาหารมี มีอาหารอาหารไทยและอาหารฝรั่งเขาทำเขาทำได้อร่อยนะครับ ร้านนี้อยู่ตรง ตรงป่าเหมือดนะครับเขาเรียกว่าป่าเหมือดนะครับนี่สเต็กเด็กแนวนะครับ สเต็กไก่ก็เริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ สเต็กเด็กแนวนะครับ สาขาแม่สายนะครับร้านนี้นะครับ มีเครื่องดื่มให้เยอะเลยนะครับ แล้วมีไอศครีมนะครับ น้ำดื่มบริการตัวเองด้วยนะครับ วันที่ผมไปนะครับอ๋อ แม่ครัวก็ทำกับข้าวคนเดียวเลยนะครับทำ หลากหลายเมนูคนเดียวเลยนะครับนี่ นี่เป็นหม้ออบอ่าพิซซ่านะครับ นี่สเต็ก สเต็กไก่นะครับนี่ ไก่เขานุ่มมากนะครับสเต็กเด็กแนวเนี่ย ไก่แบบหมักได้นุ่มมากเลยครับอร่อยมากนะครับ อย่างแบบนี้ก็จานละ สี่สิบเก้า บาทนะครับสเต็กไก่แบบนี้อกไก่นะครับ ไม่มีหนังไก่นะครับ อันนี้เป็น หม้ออบพิซซ่า พิซซ่าก็อร่อยดีนะครับ เริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ อร่อยมากนะครับ อ่าวันนี้แม่ผมก็สั่งอ่า เป็นอาหารไทยนะครับ เป็นอ่า ไข่ไข่ข้น กุ้ง ราดพริกเกลือนะครับ ข้าวไข่ข้นกุ้งราดพริกเกลือนะครับ แบบนี้ก็ แปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็แฟนผมก็สั่งสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลนะครับ นี่ส่วนผมสั่งอ่า คอหมูย่าง คอหมูสเต็กนะครับ คอหมูสเต็ก นุ่มมากนะครับ หมักได้นุ่มมากนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยพิซซ่าครับ อีกหนึ่งถาด ถาดเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ น่ากินมากครับ ร้านสเต็กเด็กแนวสาขาแม่สายครับ